สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจรัตน์ พรรณนิมิตร รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง เอ ไอ และ Machine Learning นะคะ
เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ เป็นเทคโนโลยีที่จำลองความฉลาดของมนุษย์ โดยพัฒนาระบบอัจฉริยะที่มีความสามารถในการรับรู้ เรียนรู้ และตัดสินใจ โดยทางเลือกที่ดีที่สุด วิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยอิงจากสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขต่างๆค่ะ เอ ไอ เป็นปัญญาประดิษฐ์ แต่ เอ ไอ ก็มี Machine Learning ซึ่ง Machine Learning คือการเรียนรู้ของเครื่องถูกใช้งานเหมือนสมองของ เอ ไอ เราอาจจะพูดได้ว่า เอ ไอ ใช้ Machine Learning ในการสร้างความฉลาด มักจะใช้เรียกโมเดลนี้ว่าการเรียนรู้ของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นโดยการใช้มนุษย์ แต่ใช้จากการเรียนรู้ของโปรแกรมใน เอ ไอ เรียนรู้จากข้อมูลเท่านั้น แต่ที่เหลือเครื่องจะจัดการเอง Machine Learning เรียนรู้จากการที่เราส่งเข้าไปกระตุ้น และทำการเรียนรู้และพัฒนา จนไม่ต้องเขียนโปรแกรมลงไปค่ะ เอ ไอ ในปัจจุบันหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วเราใช้แม้กระทั่งตื่นนอน ใช้ชีวิตประจำวันและตอนนอนหลับด้วยนะคะ โดยตัวอย่างนะคะ คือการระบบแปลภาษา เอ ไอ จะช่วยแปลภาษาจากภาษาหนึ่งเป็นภาษาหนึ่งได้ค่ะ อีกอย่างนะคะ ระบบสั่งงานด้วยเสียง ซึ่ง เอ ไอ จะรับเสียงของเรามาประมวลผลและออกเป็นคำสั่งต่างๆ และอีกแบบนะคะ แชทบอทค่ะ เอ ไอ สามารถเลียนแบบการสนทนาของมนุษย์ได้ โดยเปรียบเสมือนจริง และสามารถตอบคำถามที่ตรงกับคำสั่งที่ได้เขียนโปรแกรมลงไว้ได้ค่ะ ในปัจจุบันโลกพัฒนายิ่งขึ้น การใช้ เอ ไอ จึงเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบัน จึงนำ เอ ไอ เนี่ยอยากจะเอามาพัฒนาปรับใช้กับการขายออนไลน์ ซึ่งฐานข้อมูลลูกค้ามีเป็นจำนวนมาก และฐานข้อมูลของสินค้าก็มีเป็นจำนวนมาก แอดมินหนึ่งคนไม่สามารถที่จะจำได้ในทุกๆอย่าง แชทบอทจึงเป็นตัวเลือกที่นำมาพัฒนาและถูกใช้กับแม่ค้าออนไลน์ วงการออนไลน์ต่างๆ เพื่อตอบแชทลูกค้าและจำข้อมูลที่แม่นยำค่ะ